I hope you're fine. Seems it doesn't get any easier. Just hiding.
สวัสดีค่ะคิมนะคะ Wow, welcome back everyone. คือวันนี้คิมจะมาลองทำเป็น Jennie Blackpink Diet นะคะ ก็คือเป็น diet ของเจนนี่จากวง Blackpink ช่วงแบบทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ Blackpink คือใครคืออะไรประมาณนี้ เฮ้ย แป๊บนึง เราน่าจะเอาอันนี้เข้ามาตั้งแต่แรก มันจะได้แบบ ช่วงเนี้ยพอมันปิดกลับมาออนไลน์ใช่ไหมคิมก็รู้สึกว่าตัวเองอะสั่งอาหารแบบ delivery มากขึ้น ซึ่งคือมันสั่งได้ง่ายมากอะเดี๋ยวนี้ในโลกสมัยนี้คือ กดปุ่มเดียวแบบโซเดียมเข้าร่างกายแบบ เหมือนเป็นเคอร์บี้อะเพราะฉะนั้นคิมก็จะมาทำเป็น diet ของ Blackpink Jennie ช่วงก่อน comeback ที่เขาจะตามนะคะ ก็เหมือนเขาจะทำเพื่อจะ diet เหมือนให้หุ่นดี แต่ว่าที่คิมกำลังแบบจะทำคือคิมอยากจะลองกลับมากิน healthy มากขึ้นนิดนึง อาจจะดูว่าผิวดีขึ้นไหม ซึ่งช่วงนี้ผิวคิมไม่ได้แย่มาก แต่ว่าช่วงเวลาที่แบบกินของทอดของมันอะไรเยอะๆอะหน้าคิมก็จะแบบมีความ ไม่ค่อยโอเคนะคะ ก็จะมีความสิวขึ้นนิดนึง แต่ว่าการกิน clean และการกินน้ำเยอะๆ คิมได้ยินว่าแบบมันช่วยเรื่องนี้เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาทำ challenge นี้ดู โอเค งั้นเราจะมาเริ่มอธิบายก่อนเลยว่าอาหารของเจนนี่เขากินอะไรบ้างเนาะ อันแรกข้าวเช้าเขาจะชอบกินอะโวคาโดสลัด แล้วก็กิน detox juice นะคะ ก็ detox juice ก็เป็นเหมือนน้ำผลไม้ปั่นที่แบบมีคุณสมบัติแล้วก็แบบองค์ประกอบหลายๆ ผลไม้ด้วยกันกินแล้วมันจะแบบปรุดๆ <laughs> แต่ว่าเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบอะโวคาโด toast อะไรที่แบบมีอะโวคาโด เจนนี่เขาบอกว่าเขาจะให้ตัวเอง cheat meal หนึ่งอัน อันนี้คือตามที่เราดูยูทูบเบอร์คนอื่นมาด้วยเนาะดินเนอร์ปกติ เจนนี่เขาก็จะกินเป็นอาหาร low sodium แบบอาหารที่ไม่ค่อยเค็มโซเดียมต่ำๆหน่อย เพราะว่าตื่นมาน่าจะได้ไม่บวมเนาะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเคยแบบกินมาเยอะตอนเย็นแล้วตอนเช้าหน้าเราก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราลองดูก็ได้ว่ามันจะ work ไหม ก็ง่ายๆคือ อาหารเช้าอะโวคาโดสลัดกับ detox juice lunch เป็น cheat meal อาหารกลางวัน แล้วก็ดินเนอร์เป็นอาหารที่ low sodium เพื่อจะให้ไม่ หน้าบวมนะคะ ปัญหาอีกอย่างที่คิมเจอช่วงนี้นะคะ คือคิมนอนดึกนะคะ นอนดึกแล้วก็ตื่นสายแล้วคิมกินอาหารวันละ2มื้อนะคะ <laughs> กินแต่อาหารกลางวันกับอาหารเย็นเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะลองดูว่าเราจะตื่นเช้ามาทำอาหารกินได้ไหมนะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ไม่ก็ วันอื่นค่ะ เพราะว่าอาจจะตื่นสายอีกพรุ่งนี้ โอเค บ๊ายบาย เอ้ย อย่าบ๊ายบายสิ แป๊บนึง เดี๋ยววิดีโอเขาคิดว่าจบ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เมื่อกี้ครีมเพิ่งตื่นเลย เราจะเริ่มวันนี้ด้วยการกินน้ำก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าสำคัญที่สุดคือ การกินน้ำ Drink your water ประเด็นคือเราเป็นคนกินน้ำเยอะมาก ตอนกลางคืนเราจะเทเตรียมไว้ทั้งแก้วนี้ <laughs> แล้วตอนเช้าเราก็จะกินหมดแก้วตั้งแต่ตอนเช้า และแต่ละวันเรากินขวดนี้ประมาณแบบ 3-4 ขวดได้ เป็นอูฐค่ะ เราอยู่ข้างล่างนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำสลัดอะโวคาโด นะจ๊ะ อันนี้เป็นอะโวคาโดของเรานะคะ ค่อนข้างจะดำแล้วเพราะว่ามันแก่แล้วนะ ก็หั่น ตอนนี้เราอยู่ซูเปอร์ เราจะหาน้ำดีท็อกซ์นะจ๊ะ อันนี้แบบนี้มันใช่ปะ ใช่ไหม ใช่ไหม หรือมันก็แค่น้ำธรรมดา อันเนี้ยเหมือนจะเป็นน้ำดีท็อกซ์ปะ โอเค เราเลือกอันนี้สีเขียวเพราะว่า ฟังคะแต่เราเลือกสีเขียวเพราะว่ามันคุณสมบัติเยอะดี เดี๋ยวเราจะไปโชว์ให้ทุกคนดู
ค่ะ
ถ้าเกิดพร้อมกินต้องแบบพรุ่งประมาณพรุ่งนี้ควรจะ
มันต้องประมาณนี้ค่ะ
แบบเข้มๆเลยใช่ป่ะคะ
แล้วก็ให้มันนิ่มนิดนึงใช่ค่ะ แล้วมันก็จะนิ่ม
อ๋อ
ถ้าเอา
แล้วก็ สกู๊ป ทาดา อะโวคาโด โอ้ <laughs> อันนี้เก็บไว้กินพรุ่งนี้ กินครึ่งเดียวพอ ต่อไปผักสลัดคืออันนี้
More than you know, more that lies beneath the surface, more than I'll show. I need you so.
อืด
If there's one thing that's for certain, wherever you go,
นี่นะคะ หน้าตาอย่างนี้
the same.
มีอะโวคาโดผักแล้วก็น้ำสลัดแค่นี้ It's good. <laughs> เมื่อก่อนเราไม่ชอบอะโวคาโดเลยแต่ว่า อยู่ดีๆก็แบบกลับมาเริ่มชอบ สลัดก็อร่อยนะ กินกับอะโวคาโดอร่อย เสร็จแล้ว หมด นี่มุมนี้เลย vlog ที่แล้วพวกเราก็เจอกันนะคะ โอ้ อีกแล้วเหรอ <laughs> เราภูมิใจกับชิ้นนี้มากเลยนะเอาจริงๆ สำหรับวันนี้เราจะมาลองแบรนด์ ดินใหม่กันนะคะ อันนี้ไม่เคยใช้มาก่อน
I will draw near and keep you close. And when the stars fall from the sky, I will not run, I will not hide. And take hold, take my hand, more than you know. Every day the world is turning over and over. I need you more. Against all logic and discernment.
จริงๆ วันนี้เป็นวันที่แบบสบายๆ ชิลๆ เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำกิจกรรมที่เราชอบฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกนะ เรามาปั่นจักรยาน ก็คือ diet มันแบบไม่ได้ คือเจนนี่อ่ะเขาอ่ะที่จริงเขาเล่นแบบ flying โยคะกับโยคะแบบเนี้ย เราก็เลยกะจะออกกำลังกายเป็นปั่นจักรยาน แล้วก็อาจจะ stretching เพราะว่าเรามีเสื่อโยคะที่บ้าน แต่ว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลย เรารู้สึกว่ามันจะไม่ตามแบบ diet เขา เราก็เลยออกมาปั่น แต่ประเด็นคือขี้โกงนิดนึง เพราะว่า จักรยานไฟฟ้า แต่เราจะปั่นเอง เราจะปิดเครื่องแล้วจะปั่นเอง ฮัลโหลทุกคน เราอยู่ที่ ฮัลโหลทุกคน คือตอนนี้เราอยู่ที่ฟู้ดแลนด์นะคะ เราจะมาดูขนมแล้วก็จะซื้ออาไซโบกินสำหรับมื้อเย็น เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นโซเดียมต่ำใช่ป่ะ เราก็เลยคิดว่า fruit bowl ซึ่งคือเราอยากลองมานานมากแล้ว เราก็เลยจะลองแล้วก็กินอะไร healthy healthy หน่อย ฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันหลังจากซื้อกับข้าวเสร็จนะคะ ถ่ายวิดีโอข้างนอกนี่คือ น่ากลัวมาก <laughs> เอ้ยอาย โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวไปซื้ออาไซโบกันนะคะ เป็นผลไม้ก็ไม่มีโซเดียม ทุกคนเมื่อกี้เราดู gummy อยู่ใช่ไหม เพราะเราอยากกิน peach ring ไม่ก็แบบ gummy worm ใช่ป่ะ แต่เราเจอไอ้นี่เว้ย เราเจอ ขนมลูกตาที่แบบดังมาก เราอาจจะเอาไปลอง แต่อาจจะไว้กินพรุ่งนี้ เพราะว่า diet ไง แต่ว่า ขนมลูกตา เฮ้ยมันดังมากใช่ไหม และอันเนี้ยของแท้ด้วยการันตีเพราะว่าอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะว่าเราจะเอาไปลองกัน ลองไป taste test เอาอันไหนดีเอาอันนี้แล้วกัน ว้าว อันนี้นะคะ Trolli เขาบอกว่าอันนี้ของจริง ป้า อันนี้ดังมาก ขนมลูกกระตาหนูจะเอาไปถ่ายวิดีโอ มันดังมากเลย มันมีของปลอมเต็มเลยด้วย แต่อันเนี้ยของจริงของ Trolli I don't know <laughs> มันไม่มีราคาติดอยู่เมื่อกี้ มีอะไรฝากบอกคนดู เจ็บ
It's kinda crazy.
เอาอันเนี้ย
เป็นเกียวเกียวอาซาอินะคะ
ค่ะ
I never knew I'd feel so safe in your arms. Now you're all I need. It wasn't long before
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
you had my heart. As fast as the seasons change, my heart was stolen. Parts of me that
ตอนนี้เรารอพ่อซื้อของอยู่ แต่ว่าเราก็จะมานั่งกินห่างๆจากผู้คนนะคะทุกคน เป็น acai bowl อันนี้ไม่รู้ผสมอะไรบ้าง แต่รู้ว่ามีเบอร์รี่แน่ๆ แล้วก็มีพวกกราโนล่าอะไรอย่างนี้ พ่อซื้อไวน์อีกแล้ว เย็น เอาจริงๆที่กิน acai bowl นี่ก็คือแบบ กึ่งๆโดนป้ายยามานะคะทุกคน เห็นตามฟีด IG มาเยอะแยะมากมาย สุดท้ายคือเราต้องลอง อร่อยนะ นี่คือแบบกินครั้งแรกเลยนะ ปกติคิมจะไม่ชอบกินกราโนล่า แต่ว่าเราชอบกินเบอร์รี่ แล้วคือพอกินอันนี้ด้วยกันน่ะ แล้วแบบเข้ากันมาก แล้วคือเราชอบด้วยอะทุกคน ปกติเราไม่ค่อยชอบกราโนล่ามากนะ แต่กินอันเนี้ยแล้วแบบ Hello ทุกคน welcome to day 2 นะคะ วันนี้เราจะกินเป็น avocado toast แทนเนาะ อันนี้คือ อะโวคาโดนะจ๊ะ เราจะใส่แซนด์วิช spread นิดนึงแล้วก็เกลือ
I'm still happier. Baby, won't you listen?
บดบดบด บดออกมาแล้วประมาณนี้ มันจะหน้าตาไม่ค่อยน่ากินนะ แต่ว่า รสชาติอร่อย สำหรับน้ำดีท็อกซ์วันนี้ อันนี้นะจ๊ะ Great. มันแปลกเหมือนกันนะ เพราะที่จริงเขาบอกว่าอะโวคาโดมัน high calorie
Game to play. How can this be
ตอนนี้เราเริ่มดูอนิเมะใหม่อยู่นะทุกคน Hunter x Hunter ดูมาประมาณ 3 วัน 4 วัน ติด ทุกคนเราจะมาระบายสี ถาดอันนี้ของเรากันนะคะ
As if we'd find some sort of reason behind this need to survive. We could be right.
บูมเสียงขึ้นบูดบูดอะ
อะไร
บู
ไม่อร่อยเลย
บูด
เออเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เปรี้ยวใช่ไหม
เพิ่งซื้อมา
เออ
คนข้าวกลางวันคืออันนี้มันคืออะไรนะบ้านเนี้ย
อันนี้ข้าวไก่อบ
ข้าวไก่อบแล้วก็มี ให้กับปู แต่คุณพ่อบอกไม่อร่อยเลยทุกคน
Make up a lie. Tell yourself you're fine.
อร่อยจังเลยอะ
Like your mother and father.
คน อันนี้นะ ไปลองกันด้วยนะคะ กล่องหนึ่งแพงหน่อย220
โอ้ กี่ลูกอ่ะ
โอ้ my god
220
220เลยเหรอ
โอ้โห
แพงมาก
แพงจริง
อืมแต่อร่อยแต่อร่อย
แต่อร่อย
110ยังฟังอยู่ใช่ไหม
อร่อยจริงๆทุกคน อร่อยบ้ามาก
อร่อย
ทุเรียน
อืมนี่
ชอบไหม
อร่อยสุดยอด
ชอบไหม บอกกล้อง
สุดยอดเลย
คน cheat meal ของเราก็จะรวมถึงทุเรียนด้วยนะคะ อันนี้น่าจะ cheat meal ที่สุดเท่าที่กินมาเลย เพราะว่าทุเรียนคือแคลอรี่มีความสูงมากนะคะ กินแล้วหนู คนดูเม็ดซะก่อนเล็กมาก เราจะลองอันนี้ด้วยนะ ที่เราซื้อมาเมื่อวานคือมันเทรนด์หนักมาก ทรอลี่นะคะ เราจะมาลองกัน รวมใน cheat meal นะคะ เพราะฉะนั้นเราลองได้
เดี๋ยวฟัง
ก็ดูบาปได้
มันน่าเกลียดอ่ะ
ได้ได้
เปรี้ยวอะ <laughs> เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้พิเศษอะไรจาก gummy ปกตินะจริงๆ มันก็คือเหมือนแบบพวกแบบ gummy อะที่เรากินกันปกติอยู่แล้ว แล้วก็แค่มีไส้เปรี้ยวๆ ซึ่งรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ข้างใน สำหรับข้าวเย็นวันนี้ทุกคนเรากินไข่นะคะ แล้วก็บรอกโคลี ไม่รู้ว่าถือว่าโซเดียมน้อยหรือเปล่า เพราะมันก็เป็นบรอกโคลีผัดเนาะ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นผักก็ดีต่อสุขภาพหน่อยนะ คือวันนี้เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำการ stretching หรือแบบประมาณเหมือนโยคะตอนกลางคืนนี้นะคะ ตอนนี้ค่อนข้างจะดึกแล้วประมาณ 4 ทุ่ม แล้วเราจะเอาเสื่อโยคะออกมา เพราะว่าที่จริงใน diet ของเจนนี่อ่ะเขามีทำ flying โยคะด้วย แต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ แล้วก็มีเรื่องโควิดเราออกไปทำไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแบบ stretching เบาๆที่บ้านนะคะ เพราะว่า flying โยคะคง ไม่ไหวจริงๆนะคะ
Regret, and now it's getting hard to recollect.
ระหว่างนั้นนะคะ เราจะวนกลับไปดู Taeyong's Communication Center นะคะ อันนี้คือดูหลายรอบมาก เพราะปลาเขาน่ารักมากเลยทุกคน
Needed, and I
เราอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราก๊อปหลังอะทุกคนจะได้ยินไหม เพราะว่าเวลาเราก๊อปหลังแล้วแบบเสียงดังมาก เราจะลองทำให้ฟังดู
I love you, and I hate it that I love you, and you hate
ผ่านมาประมาณ 15-20 นาทีแล้วนะคะ stretch เสร็จแล้ว ไปนอนละ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
You see, my face is just a silhouette of all the things you wanted to forget. You made mistakes that you do regret, and now it's getting hard to recollect. I took your heart, I tore it all to pieces. You thought that I was
ทุกคนวันนี้คลาสออนไลน์ของเราคลาสแรกเขา cancel นะคะ เราก็เลยมีเวลาลงมากินข้าวข้างล่าง เราก็เลยมีสลัดแล้วก็อันนี้น้ำเขียวที่เคยซื้อมานะ มันมีส่วนผสมอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ มี lettuce, iceberg, apple, pineapple, orange, passion fruit, cilantro, kale, lime เราชิมดูแล้วแล้วมันหวานมากเลย แต่ว่าก็ great อันนี้สลัดกับdressing ซอสยูสุนะคะ เป็นซอสโปรดของเรา ตอนนี้เราจะเรียนออนไลน์นะคะ คือเราโชคดีมากเลยว่าวิชาแรกๆอ่ะวันเนี้ยครูเขาไม่อยู่ เราก็เลยได้ skip คลาสไป ก็ skip คลาสแรกไปเพราะว่าครูเขาไม่มา แล้วก็คลาสที่ 2 คือเลิกเร็วเพราะเราทำงานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็เลยแบบมี free block มาจนถึงประมาณ 11 โมง ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ได้ไปเรียนประวัติศาสตร์มา ตอนนี้ก็ยังเป็นเบรกเล็กๆอยู่ และเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปเรียน bio ตอนนี้เลย
Wanted you to feel this way about me. Late night texting you just so you know where I
One tree. I hope. I mean, either that or
I don't wanna feel this way.
ตอนนี้เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราจะลงไปกินข้าวกัน สำหรับกลางวันเราสั่งซูชิ Yeah, sushi.
Ride for the night, for the night. Ride all night for the night, for the night, for the night. Ride.
อันนี้เป็น spicy tempura roll แล้วก็อันนี้เป็นแซลมอน volcano อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนน่ากินมาก เวลากินมื้อนี้ก็คือกินตามใจเลยนะคะ
Ride all night for the night, for the night, for the night.
กินไปดู YouTube ไป ปกติคือเราจะสั่งสองอันนี้ประจำอยู่แล้ว เพราะว่าชอบสองเมนูนี้ที่สุดนะคะ
For the night, for the night, night, night.
สำหรับวันนี้ข้าวเย็นเป็นสลัดนะจ๊ะ อันนี้เป็นซอส balsamic แล้วก็สลัดผักธรรมดา แต่เดี๋ยวเรากะว่าจะกินโยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดไม่อิ่มกะว่าจะกินขนมปังหมั่นโถ
For the night, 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 night.
44.9 โอเคค่ะทุกคนแล้วก็มาจบกัน challenge นี้นะคะ หรือไม่ออกเป็น challenge แต่แบบวิดีโอนี้แล้วกัน เราก็มาจบกันแล้วนะคะ สุดท้ายก็คือเราลองเจนนี่ diet ไป 3 วันด้วยกันนะคะ เราจะมา recap แบบไอเดียรอบๆ แล้วแบบที่เราเรียนรู้มาหรือเข้าใจมาอะไรประมาณนี้แล้วกัน โอเค งั้นเราจะมาพูดถึงน้ำหนักกันก่อนนะคะ ปกติคิมหนักประมาณ 44 ถึง 45 โลอยู่ประมาณ range นี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่ม diet ครีมอยู่ที่ 45.5 โลก็ตีไปเป็น 45.6 โลนะคะ แล้วก็ตอนจบ 44.9 โลค่ะ หายไป 0.7 โล ซึ่งเอาจริงๆคิมว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น รวมๆอะคิมว่าถ้าเกิดเราจะลอง diet ใช่ปะ diet ของ Blackpink Jennie อะมันมีข้อดีตรงที่มันเหมือน sustainable ที่สุด แล้วที่เราหมายถึง sustainable คือแบบแต่ละมื้อมันไม่ได้แบบอดอยากหรือว่าไม่ได้แบบ ไม่ให้กินเลยอะไรประมาณนี้ คือเขาให้กินทุกมื้อ แล้วก็เหมือนจะมีมื้อกลางวันมื้อหนึ่งที่แบบกินตามปกติได้ เราจะทำ diet นี้ต่อไหมก็คงไม่ทำนะคะ เพราะว่าคิมกำลังโตแล้วก็อยากกินสิ่งที่เราอยากกินแบบไปก่อนดื่มด่ำชีวิตไปก่อนนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า diet นี้ก็ไม่ได้ถือว่ายากขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดกินสลัดไปนานๆทุกวันอย่างเงี้ยก็คงจะน่าเบื่อแหละ เราก็พยายามหาวิธีที่จะเปลี่ยนอาหารนู่นเปลี่ยนอาหารนี้ไปให้มันแบบเข้ากันได้ แต่ว่ามันก็อาจจะ ลำบากนิดนึงถ้าเกิดทำนานๆนะ ถ้าเกิดใครจะไปทำ diet อะไรแบบนี้คิมขอเตือนว่าขอให้ดูสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ ทุกคนก็ร่างกายไม่เหมือนกัน แล้วก็อาจจะการกินไม่เหมือนกัน มีภูมิแพ้มีอะไรแบบนี้ ร่างกายทุกคนคือแตกต่างกันหมดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะลองพวก diet อะไรแบบนี้ก็ขอให้ลองแบบไปศึกษากันดีๆก่อนนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนชอบ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย